ครับผม ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาลองทำความเข้าใจเรื่องแนวทางการรักษาโรคมะเร็งในระบบทางเดินอาหารส่วนล่างกัน
ค่ะ
โดยเฉพาะเลยก็คือมะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไส้ตรง แล้วก็อาจจะแตะเรื่องมะเร็งทวารหนักกับไส้ติ่งด้วยนิดหน่อย
ค่ะ ก็เป็นกลุ่มที่พบบ่อยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็อิงมาจากแนวปฏิบัติทางการแพทย์ที่มีอยู่ คือมันอาจจะดูซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่เป้าหมายเราวันนี้คืออยากจะสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญมาคุยให้เข้าใจง่ายขึ้น ให้เห็นภาพชัดๆกันไปเลย
ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าการรักษาเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลมากๆเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเลย ทั้งชนิดของมะเร็ง ระยะของโรค หรือว่าระดับการลุกลาม แล้วก็สภาพร่างกายของผู้ป่วยแต่ละคนด้วย
ครับผม
แต่ว่ามันก็จะมีกลยุทธ์หลักๆ ที่ใช้กันอยู่ค่ะ เช่นการผ่าตัด เคมีบำบัด หรือว่ารังสีรักษา และที่สำคัญมากๆเลยก็คือการทำงานร่วมกันเป็นทีมของแพทย์หลาย ๆ สาขา หรือที่เราเรียกว่า MDT นะคะ
MDT Multidisciplinary Team ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็เหมือนมีคณะผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ด้านมาช่วยกันวางแผนการรักษาที่ดีที่สุดให้ผู้ป่วยแต่ละคนเลยค่ะ ไม่ใช่แค่มุมมองจากหมอคนเดียว
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่มะเร็งลำไส้ใหญ่ก่อนเลยดีกว่าครับ อันนี้พบบ่อยสุดเลย ถ้าสมมติว่าตรวจเจอในระยะแรก ๆ เลยนะครับ ระยะเริ่มต้นมาก ๆ แนวทางหลักๆ จะเป็นยังไงครับ
ค่ะ ถ้าเป็นระยะเริ่มแรกจริง ๆ เลยนะคะ เช่นระยะที่1เนี่ย เปรียบไปก็เหมือนวัชพืชที่เพิ่งจะงอกอยู่แค่บนผิวดินนะคะ
อ๋อ เห็นภาพเลยครับ
การรักษาหลักๆ ก็คือการผ่าตัดค่ะ เอาก้อนมะเร็งออกพร้อมกับต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ใกล้เคียง
ผ่าตัดออกไปเลย
ใช่ค่ะ แต่ถ้ามันตื้นมากๆจริง ๆ แบบว่าอยู่แค่ผิวๆเลยนะคะ บางทีก็เหมือนเราถอนวัชพืชต้นเล็ก ๆ ออกได้เลย
ยังไงครับ
ก็คือใช้การส่องกล้องแล้วก็ตัดเฉพาะชิ้นเนื้อตรงนั้นออกไปเลยค่ะ ที่เรียกว่า EMR หรือ ESD
อ๋อส่องกล้องตัดได้เลยไม่ต้องผ่าใหญ่
ค่ะ แต่ก็ต้องดูผลชิ้นเนื้อให้ละเอียดอีกทีนะคะ ว่ารากมันไม่ได้ลึกจริง ๆ หรือว่าไม่มีลักษณะเสี่ยงอื่น ๆ ที่อาจจะต้องกลับไปผ่าตัดใหญ่อีกรอบ
เข้าใจครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันลุกลามมากขึ้นล่ะครับ เป็นระยะ 2 หรือ 3 สมมุติว่าผ่าตัดก้อนใหญ่ออกไปแล้วทำไมบางทียังต้องมีการรักษาอย่างอื่นเพิ่มอีกครับ ที่เรียกว่าการรักษาเสริมหรือ adjuvant therapy เนี่ยครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ การรักษาเสริมเนี่ยนะคะ เปรียบง่าย ๆ ก็เหมือนเราส่งหน่วยเก็บกวาดเข้าไป หลังจากที่สงครามใหญ่เพิ่งจบลงนะคะ
หน่วยเก็บกวาด
ใช่ค่ะ คือถึงแม้ว่าเราจะผ่าเอาก้อนมะเร็งที่เรามองเห็นออกไปหมดแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะมีเซลล์มะเร็งเล็ก ๆ ที่เรามองไม่เห็นมันหลงเหลืออยู่
อ๋อครับ
เปรียบเหมือนผู้ก่อการร้ายที่อาจจะยังซ่อนตัวอยู่ การให้ยาเคมีบำบัด หรือบางทีก็อาจจะร่วมกับรังสีรักษาหลังผ่าตัดเนี่ย ก็เพื่อจะตามล่าแล้วก็กำจัดเซลล์พวกนี้ที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่เนี่ยแหละค่ะ
ก็คือลดความเสี่ยงที่จะกลับมาเป็นซ้ำ
ถูกต้องค่ะ ลดความเสี่ยงที่มะเร็งจะกลับมาเป็นซ้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าก้อนมะเร็งเดิมเนี่ยมันใหญ่ กินลึก หรือว่ามีการกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้ว อันนี้ก็ยิ่งต้องพิจารณาให้การรักษาเสริมค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้มีอีกคำหนึ่งคือการรักษาก่อนผ่าตัด หรือ neoadjuvant therapy อันนี้แหละครับ มันมีประโยชน์ยังไง ต่างกันไหมครับ
อันนี้จะตรงกันข้ามกันเลยค่ะ เหมือนกับลองนึกภาพว่าเราต้องย้ายของชิ้นใหญ่มากๆ ผ่านประตูที่มันแคบๆนะคะ
ครับ นึกภาพออก
การให้ยาเคมีบำบัดหรือว่าการฉายแสงไปก่อนการผ่าตัดเนี่ย ก็เพื่อจะทำให้ก้อนมะเร็งมันหดเล็กลงก่อน
อ๋อ ทำให้ก้อนมันเล็กลง
ใช่ค่ะ เหมือนเราทำให้ของชิ้นใหญ่นั้นมันเล็กลงก่อน จะได้ย้ายผ่านประตูหรือก็คือการผ่าตัดได้ง่ายขึ้น แล้วก็เอาเนื้อร้ายออกได้หมดจดมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับผม
แล้วก็อาจจะช่วยลดผลกระทบต่ออวัยวะข้างเคียงได้ด้วย วิธีนี้เรามักจะใช้กับมะเร็งลำไส้ตรง หรือบางทีกรณีมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่ก้อนมันใหญ่มากๆค่ะ
ชัดเจนเลยครับ แล้วถ้าไปถึงระยะที่ 4 แล้วล่ะครับ คือระยะที่มันมีการแพร่กระจายไปอวัยวะอื่นแล้ว อย่างเช่น ไปตับหรือไปปอด อันนี้ยังพอมีหวังรักษาให้หายขาดได้ไหมครับ หรือว่าเป้าหมายเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการแพร่กระจายไปแล้วนะคะ เป้าหมายการรักษาก็ยังหลากหลายค่ะ ถ้าการกระจายมันจำกัดอยู่แค่ไม่กี่จุด แล้วก็เราสามารถผ่าตัดเอาทั้งก้อนหลักที่ลำไส้ และส่วนที่มันกระจายออกไปได้หมด
อ่า
ถ้าผ่าได้หมด
ใช่ครับ
ถ้าผ่าได้หมดก็ยังสามารถตั้งเป้าเพื่อการหายขาดได้อยู่ค่ะ เหมือนเราดับไฟที่มันเริ่มลามไปติดแค่บางจุดได้ทัน
ครับ
แต่แน่นอนว่าแผนการรักษามันก็จะซับซ้อนขึ้น อาจจะต้องมีการให้เคมีบำบัดก่อน แล้วก็มีการผ่าตัดหลายครั้ง ทั้งที่ตัวลำไส้เอง แล้วก็ที่อวัยวะที่มะเร็งมันกระจายไปค่ะ
ก็คือต้องวางแผนกันละเอียดเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าในกรณีที่การแพร่กระจายมันกว้างขวางมากๆ เกินกว่าที่เราจะผ่าตัดเอาออกได้หมด หรือว่าสภาพร่างกายของผู้ป่วยอาจจะไม่พร้อมสำหรับการรักษาที่หนักมากๆ แบบนั้นแล้ว เป้าหมายการรักษาก็จะเปลี่ยนไปค่ะ
เปลี่ยนไปเป็นแบบไหนครับ
จะเปลี่ยนไปเป็นการดูแลแบบประคับประคองหรือ palliative care ค่ะ
Palliative care
ค่ะ จุดนี้สำคัญมากเลยนะคะ คือเราไม่ได้มุ่งหวังที่จะรักษาให้หายขาดแล้ว แต่เราจะเน้นไปที่การควบคุมอาการของโรค บรรเทาความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานต่างๆ เพื่อจะรักษาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เปรียบเหมือนกับว่าถ้ามีไฟไหม้ที่เราดับไม่ได้หมดจริง ๆ เราก็ต้องพยายามจัดการความร้อนจัดการควัน เพื่อให้คนที่ยังอยู่ในบ้าน พอจะอยู่ได้อย่างสบายขึ้น ไม่ทรมานมากนะคะ
เข้าใจความแตกต่างชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับ ที่นี่ขยับมาดูมะเร็งชนิดอื่นที่อยู่ใกล้ ๆ กันบ้าง อย่างมะเร็งทวารหนักครับ การรักษามันต่างจากมะเร็งลำไส้ใหญ่ยังไงบ้างครับ
อ๋อ ต่างกันพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าเซลล์มะเร็งมันมักจะเป็นคนละชนิดกัน ส่วนใหญ่เป็นชนิด squamous cell นะคะ
คนละชนิดเซลล์กัน
ใช่ค่ะ ก็เหมือนวัสดุมันคนละอย่างกัน ก็ต้องใช้เครื่องมือรักษาต่างกัน มะเร็งทวารหนักชนิดนี้ส่วนใหญ่มันจะตอบสนองค่อนข้างดีต่อรังสีรักษาค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ ดังนั้นการรักษาหลักๆ เลยก็มักจะเป็นการฉายแสง ร่วมกับการให้ยาเคมีบำบัด หรือที่เรียกว่า chemoradiotherapy
ฉายแสงกับเคมีบำบัดคู่กัน
ใช่ค่ะ ส่วนการผ่าตัดเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเก็บไว้ใช้ในกรณีที่เป็นระยะเริ่มต้นมากๆ บางราย หรือว่าใช้ในกรณีที่การรักษาด้วยวิธีแรกมันไม่ได้ผลนะคะ
ครับผม แล้วสุดท้ายครับมะเร็งไส้ติ่งแหละครับ เห็นว่าเจอน้อย แต่ก็มีวิธีรักษาที่ค่อนข้างเฉพาะทางเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ มะเร็งไส้ติ่งนี่เจอน้อยกว่า แล้วก็มีหลายแบบด้วยค่ะ ที่น่าสนใจก็คือชนิดที่มันสร้างเมือกเยอะๆนะคะ
ครับ
บางทีเนี่ยมะเร็งชนิดนี้มันแพร่กระจายเฉพาะในเยื่อบุช่องท้อง
อ๋อ กระจายในท้อง
ค่ะ ในกรณีแบบนี้นะคะ อาจจะมีการรักษาแบบพิเศษเลย คือการผ่าตัดเพื่อลดขนาดก้อนในท้องให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ CRS แล้วก็ตามด้วยการล้างช่องท้องด้วยยาเคมีบำบัดแบบอุ่นๆ ที่เรียกว่า HIPEC ค่ะ
โอ้โห มีล้างท้องด้วยยาอุ่นๆด้วย
ใช่ค่ะ เปรียบเหมือนการทำความสะอาดครั้งใหญ่ในช่องท้องด้วยน้ำยาพิเศษ เพื่อจัดการกับการกระจายในลักษณะนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ฟังดูแล้วการรักษามีทางเลือกหลากหลายจริง ๆ นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมาพร้อมกับผลข้างเคียงด้วยใช่ไหมครับ อย่างที่เคยได้ยินมา เช่นอาการที่มือเท้า หรือ hand foot syndrome หรือว่าเม็ดเลือดต่ำคลื่นไส้อาเจียน การที่เราทราบเรื่องพวกนี้มันสำคัญยังไงครับ
อืมสำคัญมากเลยค่ะ อย่าง Hand Foot Syndrome ที่พูดถึงนะคะ ก็คือปฏิกิริยาที่ผิวหนังบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้า ที่เกิดจากยาเคมีบำบัดบางตัว
ครับ
การที่เราทราบถึงผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ย ไม่ใช่เพื่อให้เรากลัวนะคะ แต่เพื่อให้เราเข้าใจว่าทีมแพทย์เนี่ยเขาคาดการณ์สิ่งเหล่านี้ไว้อยู่แล้ว แล้วก็มีวิธีที่จะจัดการมีแผนรองรับ เพื่อช่วยบรรเทาอาการต่างๆ
อ๋อ มีวิธีรับมืออยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ทำให้ผู้ป่วยสามารถผ่านช่วงการรักษาไปได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลแบบเฉพาะบุคคลอยู่แล้วค่ะ
สรุปได้ว่าการรักษามะเร็งกลุ่มนี้นี่มันเหมือนการเดินทางเลยนะครับ ที่อาจจะมีหลายขั้นตอนมีทั้งผ่าตัดเคมีบำบัด รังสีรักษา ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับระยะ และก็ชนิดของมะเร็งของแต่ละคนจริง
ค่ะ แล้วก็ยังมีความก้าวหน้าใหม่ๆ เกิดขึ้นเรื่อยๆ ด้วย อย่างการผ่าตัดแผลเล็ก หรือว่ายาที่มันออกฤทธิ์จำเพาะเจาะจงมากขึ้น
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ และพอเราเห็นความซับซ้อนของการรักษาทั้งหมดนี้นะคะ รวมถึงบทบาทที่สำคัญมาก ๆ ของทีมแพทย์ สหสาขาวิชาชีพ หรือ MDT ที่ต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดแล้วเนี่ย
ครับ
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า แล้วการสื่อสารแบบไหนล่ะ ระหว่างทีมแพทย์กับตัวผู้ป่วยเอง ที่จะมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกันอย่างแท้จริง แล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจที่ดีที่สุด บนเส้นทางการรักษาที่มันทั้งซับซ้อน แล้วก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวของแต่ละคนมาก ๆ แบบนี้